สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนสินเจียวอีสินนี่หัวชายวันนี้นะคะต้อนรับตรุษจีนตรุษจีนเฮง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 ให้ทุกคนเฮงเฮงนะคะเพจบองแตนขออวยพรให้ทุกคนเฮงเฮงนะจ๊ะวันนี้ก็มาไลฟ์สดรอบค่ำกันนะคะไลฟ์สดขายน้ำพริกปลาร้าสับแล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสนะคะของบองแตนนะคะซึ่งตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่2โปรซึ่งโปรแรกโปรส่งฟรีถ้าสั่งซื้อน้ำพริก2กระปุกเนี่ยจะหมดโปร <coughs> โปรจะหมดภายในคืนนี้นะคะโปรจะหมดภายในคืนนี้ปิดประตูเลยจ้ะพี่ <coughs> โปรจะหมดภายในคืนนี้แม่บ้านทำกับข้าวนะคะกลิ่นมันเข้าคอ โปรส่งฟรีนะคะจะหมดในคืนนี้ถ้าเกิดว่าสั่งซื้อน้ำพริก2กระปุกนะคะก็จะส่งฟรีอันนี้คือโปรส่งฟรีหมดเที่ยงคืนเป๊ะนะคะแต่โปรยังมีอยู่โปรอะไรล่ะคะโปรยังมีอยู่โปรยังมีอยู่ก็คือโปรคูณ4แซ่บเวอร์ <coughs> โปรคูณ4แซ่บเวอร์ได้แก่อะไรมีน้ำยำ1ขวดค่ะ น้ำยำยำหนูจอกขนมจีนยำต่างๆยำได้หมดแล้วก็น้ำตำค่ะน้ำตำ1ขวดค่ะน้ำตำสารพัดตำตำแกงเปิดแกงอ่อมแกงเลียงหรือว่าใส่น้ำพริกได้หมดเลยหรือจะเป็น น้ำยาขนมจีนก็ได้ขวดนี้สารพัดตำนะคะแล้วก็น้ำพริกปลาร้าแบบสุกนะคะแบบผัดแล้วนะคะนี่แล้วก็น้ำพริกปลาร้าแบบดิบคือแบบยังไม่ผัดแต่ก็ทานได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ4สหายตรงนี้นะคะจากราคารวมส่งปกติ718 บาทนะคะรวมส่งแต่วันนี้718 บาทเราไม่ขายเราขายเพียงแค่599 บาทนะคะทุกคนได้เซตนี้ทั้งเซตเลยพร้อมส่งทันทีหมดเขตวันที่15ที่จะถึงนี้นะคะหมดเขตวันที่15 กุมภาพันธ์นี้นะคะสำหรับโปรคูณ4แซ่บเวอร์นี้นะคะจาก718 บาทไม่ขายขายเพียงแค่599 บาทซึ่งประหยัดไปถึง119 บาทนะคะทุกคน เร่เข้ามาค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้แม่ค้าก็จะมาทานข้าวนะคะทานข้าวเลยทานข้าวกับน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนเลยนะคะนี่แหละให้ทุกคนได้เห็นกันว่ามันแซ่บแซ่บ แซ่บซำใด ว่ามันแซ่บซำใดนะคะพี่น้องทุกคนคะรีบสั่งกันเข้ามาเลยใครสนใจนะคะจิ้ม LINE แอดที่แตนปักหมุดไว้เลยนะคะจิ้ม LINE แอดที่แตนปักหมุดไว้นะคะจิ้มมาเลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะกินน้ำพริกนะฮะ นี่วุ้ยวุ้ยกินตามพี่บึงเด้อเฮ้ยเสียบขายเสียบผู้เสียบผู้นี่ค่ะคุณขาตักเข้าไปเลยค่ะแบบนี้ค่ะนี่ หูมันอร่อยมากทานกับผักนี่ผักมาแล้วมีทั้งผักสดผักลวกพี่นุ่นลวกผักไอ้นี่ดอกสโหนมาให้แล้วก็สะเดาโอ้โห สะเดามีทั้งลวกมีทั้งดิบเลยนะคะในวันนี้เนี่ยสุดมากคือผักแบบแม่บ้านแบบ เอาใจมากชะอมชะอมผักของผักขามาหมดนะคะตักไปเลยค่ะน้ำพริกบองแตนนะคะที่ แสนอร่อยของเราราดเข้าไปในนี้ค่ะแล้วก็คลุกข้าวนะคะคลุกข้าวไปเลยค่ะทุกคนค่ะตักแบบนี้นะคะ
อื้อหือกลิ่นสะเดา
ใครที่ดูอยู่ใน IG ใน YouTube ใน Facebook ในต่างๆอย่าลืมนะคะ น้ำพริกบองแตนคือที่สุดแล้วค่ะคลุกข้าวแบบนี้แสนอร่อยคลุกข้าวกินกับผักสดๆผักที่เราชื่นชอบผักอะไรก็ได้เนี่ยค่ะคลุกแบบนี้
อือหือ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะคูณ4แซ่บเวอร์นะโปรนี้นะจาก718 บาทพร้อมส่งนะขายเพียงแค่599โปรนี้หมดวันที่15นี้รีบสั่งซื้อเลยประหยัดไปอีก119 บาทนะคะทุกคน แซ่บเวอร์ นะฮะ หอมมาก หวานๆมา
จ้าจ้า
ทุกคนขามาแล้ว
โอ้โหผักแล้วโห
คือแบบเนี่ย เดี๋ยวกินให้ดูก่อนคำนึงมา เนี่ย
อือหือ อือหือ หอมแดงวันนี้ไม่มี
มีเดี๋ยวพี่นุ่นเอามา
โอ้โหพระเจ้า
สะเดา ขมกำลังดี
ขมมากอ่ะ
ขมมาก
ขมจริง
อร่อยมาก ต้องบอกเลยว่าน้ำพริกบองแตนกินกับอะไรก็อร่อย เนี่ยกินกับผักสโหน่ก็ได้
อือหือ
ผักสโหน่พี่นุ่นอย่าลืมหอมนะ หัวหอมแดง
โอ้โห อือหือ
อร่อยมากทุกคน
กลืนน้ำลายตามเลยอ่ะ
ผักขา
โอ้
ถ้าอมนะคะ
รูดไปเลยค่ะ
รู ดไปเลย ชะอมผสมกับสะเดา
ป๊าดขมปีเลย ม้วนค่ะ
ฟาดมันเข้าไป นี่ค่ะ สุดอะน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนอะ
อ้าม อือหือ
ฟินเวอร์ อร่อยมาก กระปุกเดียวก็ส่งนะคะ แบบสุกแบบดิบส่งได้หมดนะคะ ค่าส่งชิ้นแรก ค่าส่งสตาร์ท60 บาทนะคะชิ้นที่2บวกอีก10 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะพี่นุ่นหอมแดงมาแล้ว
โอ้
ราชาผักของเรา
โห
อือหือ อือหือ
อือหือ
กินกับหอมแดงให้ดู
โอ้โห ป๊าดแม่เจ้าเว้ย
อือหือ อือหือ อร่อยมาก
เผ็ดไหมเนาะวะที่นี่
แซ่บ เผ็ดเพราะหอมแดงนี่แหละ อือหือ
อืมเผ็ดอ่ะ
อืม
ทิชชู
อือหือ อือหือ คลุกเข้าไปเลยค่ะ เนี่ย คลุกข้าวแบบนี้เลยน้ำพริกอ่ะ อร่อยมากทุกคน อือหือ
เผ็ดเนาะหลายๆอย่างรวมกันขอน้ำพริกดา
แซ่บ ไม่ให้ เอามา220
เอามาน้ำพริกดา
วันๆ กินน้ำพริกกับแตนทุกวันไม่รู้จักเบื่อเป็นเลยอ่ะ อือหือ กินกับหอมแดงคืออร่อยมาก อือหือ อือหือ ใครสนใจสั่งซื้อปักอันที่จิ้มลิงก์ไปเลยที่ปักหมุดไว้นะคะ อือหือ หอมแดงคือแบบสุดอ่ะ อือหือ
หอมแดงคือสุด
อือหือ อืมผักนานาชนิด อือหือ พี่นุ่นคือจัดผักมาแบบ
อลังการงานสร้าง
อืม อือหือกระเดา พี่นุ่นเขาแค้นใจลูกพี่ไม่เอาสะเดามาฝากจากบ้านนอกหรือเปล่าวะ
อืม
วันนี้จัดสะเดามาเต็มเลย
อืม
อืม อร่อยมาก
รับค่ะทักมาได้ไลน์แอดเลยค่ะ
แบบสุก220แบบดิบ200น้ำปลาร้า99เกรดพรีเมียมทุกอย่าง ปลาร้าปลากระดีล้วนนะจ๊ะ อือหือ หอมแดง อือหือ
เผ็ดอ่ะ
อือหือ ขอโคกด่า
โอ้ค่ะ
อือหือ อือหือ โอ้ย แซ่บอะ สุดๆเลย
อือหือ
สะเดาก็สดนะ
สะเดาก็สุดมากหัวหอมก็สุดอือหือ
ผักมาเต็ม
อืม
หัวหอมสุด
อือหือ
เผ็ดอ่ะ
อือหือ อืม ขอข้าวด่า ต้องเพิ่มข้าว
อือหือ
จานที่สอง อือหือ
อือหือดอกแครใช่ปะเอ้ยดอกหนู
ขนู เอาก้านมันออกหนู
อ้าว
ไม่แต่มันก็ไม่ได้แข็งมากนะกินได้
อืม
อืม
พูดช้าไป
อืม
ลองดู
อือหือ
อ๋อคนดูอย่างหลายเลย
ไม่พอ เติมน้ำพริก
ยอม
จิบโค้กที่ FC ให้มาก่อน Original
อืม
โค้ก original ชอบ
ใช่เลยเนาะ
แฟนคลับอะไรนะ
ใช่เลย โอ้ยแซ่บหลาย แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายเด้อ เนี่ยคลุกข้าวแบบนี้เลยค่ะน้ำพริก คลุกไปแบบนี้ไม่มีผิดหวังค่ะ
เผ็ดอ่ะ
ไม่อร่อยให้เตะอีบึงเลย ไม่มีทางที่จะไม่อร่อย วันนี้ลูกค้าส่งรูปมาให้ดูเพียบเลยเนาะในไลน์แอดอะ
รีวิว
บอกอร่อยมากอร่อยนู่นนั่นน่ะโอ้โหแบบรีวิวมากลับมาเพียบเลย
คลุกข้าวกันอ่ะ
คลุกข้าวกัน เขียนมาหูยอร่อยมากกอไก่ล้านตัวไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้อย่างเงี้ยคำพูดแต่ละคำเรารู้สึกแบบ ประทับใจอะ
กินตามคุณแตนเขาว่าอย่างงี้ พี่แตนไม่เอาไข่เจียวเหรอเนี่ย
มาตักมาให้หน่อย
เพราะมันเข้ากันเหมือนกันเนาะ
อร่อยจนลืมตักนู่นตักเนี่ย
เข้าเหมือนกันเนาะไข่เจียวเนาะ
ข้าวกินไข่เจียวกินกับไข่ต้มอะไรได้หมดอร่อย เนี่ย
โหเผ็ดขึ้นจมูกเลยพี่แตน หอมใหญ่ เอ้ย
หอมแดง จริงๆกินกับหอมหัวใหญ่ก็ได้นะ
อืม
อร่อยด้วย ไหนมีหอมหัวใหญ่ไหมนั่นก็มี หอมหัวใหญ่ก็อร่อย สุดอะ แก้ไข้แก้หวัดกินน้ำพริกหาย มันด้วยความที่มันแซ่บอะหายป่วยเลยนะกินอะเวลาเราแบบไอ้นี่เนาะหวานมันรู้สึกแบบ
เพราะมันเป็นเครื่องช่วยไงเนาะ
มันส่วงไหมแล้วยิ่งมากินกับหัวหอมแบบนี้นะ โควิดก็โควิดเถอะ คุณดา
น้ำพริกเพิ่ม
โควิดอยู่ใกล้ปทุมมากแล้วตอนนี้วันนี้เป็น60คนเพราะฉะนั้นฉันต้องกินบองแตนกับหอมหัวแดงหัวหอมแดงเยอะๆ
อือหือ กินแต่น้ำพริกเนาะ
กินกับอะไรก็อร่อยจริงๆนะทุกคน
พวกเรากินแต่น้ำพริกเนาะกับข้าวไม่แตะเลย
แต่ว่าแบบคือพอมันมีน้ำพริกมันก็หลงลืมอย่างอื่นไง มันเป็นแบบนี้แหละทุกรอบ สั่งเลยค่ะจิ้มไลน์ที่ปักหมุดไว้เลยใครสนใจจะสั่ง ไม่ผิดหวัง อร่อยมาก พอแก้วมาแก้ว เบิ้งข่อยกินแต่เราเหลือจะสากมาเนาะ
ป๊าด
ปวกเห็นยังต้องยอมฉันนะปลวกแทะไม้อะ
<laughs> เผ็ดอ่ะ
ต้องยอมค่อยเด้อ โหดโพ่ ไอ้นุ่นมันลวกผักเอาใจลูกพี่มาก
ดีนะใส่ถาดแบบบ้านๆเลยเนาะ
สุดยอดเลย ผักคงผักขาก็มา เพียบ แบบสุกแบบดิบเปิดทานได้เลยค่ะคือไม่ต้องไปปรุงเพิ่มแล้ว แต่ถ้าชอบแบบเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดเผ็ดงัวตายควายล้มก็ไปเพิ่มพริกเอา แต่จริงๆมันเผ็ดอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวให้ชิมก่อนดีกว่า
หมายถึงถ้าใครแบบกินเผ็ดระดับล้านอะ เพิ่มเลยแต่สำหรับแตนก็ว่า
พอดี
มันแซ่บแล้ว น้ำพริกปลาร้าสับนะคะหรือว่าปลาร้าบองบ้านเรานี่เองนะคะ อร่อยสุดๆค่ะ โอ้ my god เอานี่ไหม หวานๆก็กินกับแตนทุกวัน วันนี้ก็กับข้าวก็มี แกงส้ม มีแกงจืดไข่เจียว อร่อยอ่ะ สั่งเลยค่ะน้ำพริกนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เนี่ย
อือหือ เข้ากันดีเจน
สองกระปุกเอาเท่าไหร่แบบผัด สองกระปุกถ้าโอนก่อนเที่ยงคืนคืนนี้คุณได้โปรโมชั่นส่งฟรีถ้าสั่งซื้อสองกระปุก
ใช่
แต่ถ้าหลังเที่ยงคืนคือตัดโปร ก็จะเหลือแค่โปรเดียวคือ โปรคนคูณ4แซ่บเวอร์ ก็คือทุกอย่างอย่างละหนึ่ง โปรคูณ4แซ่บเวอร์จาก718 บาทเหลือ599นะคะ ราคารวมค่าส่ง อร่อยจัง อิ่มแล้วเนี่ย
เผ็ด เอาข้าวอีกไหมคะเหมือนนะ
สองแล้ว สองจานจริงๆอยากเอาอีกนะแต่ว่า
เอาไว้ก่อนดีกว่าใช่ไหม
พอเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันบึ้มบึ้มขึ้น
มันยังได้อีกอะเนาะเข้าใจแต่ว่าคือเราก็ต้องรักษาหุ่นด้วยแต่ว่าความจริงมันได้อีกหนูเข้าใจว่ามันต่อได้อีก
คือจริงๆมันยังแซ่บอยู่นึกออกปะแต่ด้วยความที่เรายังทำงานในวงการก็เฮ้ยเดี๋ยวเบรกก่อนนิดนึงขนาดตอนเบรกเรายังขนาดนี้ไง
อืม คนดูอย่างเยอะเลยอ่ะ
มันอร่อยจริงๆอ่ะทุกคนรีบสั่งซื้อนะคะปักหมุดไว้เลยแตนปักหมุดไว้แล้วนะคะจิ้มไปที่หมุดที่ปักไว้เลยนะคะ คุณซีด เพิ่งลองสั่งไปทานครั้งแรกติดใจมากเลยค่ะอู้กราบงามๆพี่ซีดที่อุตส่าห์มา รีวิวในหน้าไลฟ์สดของแตนนะคะขอให้รวยๆนะพี่นะนี่นะคนที่ยังไม่เคยกินจะได้รู้ว่ามันแซ่บแห้งค่ะพี่น้อง เอาแบบผัดหนึ่งกระปุกเท่าไหร่คะพี่แตนแบบผัดเนี่ย220 บาทนะคะ ค่าส่งต่างหากนะคะถ้าเกิดว่าสั่ง แบบไม่ได้สั่งแบบในล็อตโปรอะค่ะค่าส่งปกติเราก็สตาร์ท60 บาทชิ้นต่อไปบวก10 บาทอย่างเงี้ยค่ะนะคะทุกคนคือแบบ น้ำพริกมันอร่อยมาก มันอร่อยมากจริงๆค่ะ confirm ค่ะข้าว2 จานแล้วยังอยากกินต่ออยู่เลยแต่คือวันนี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะไปตอบ LINE แอดที่ทุกคน add ไลน์มาใครที่ไม่เล่น LINE สั่งมาทาง inbox ทางเพจก็ได้นะคะแต่อาจจะช้ากว่า LINE หน่อยนะคะเพราะว่า LINE มี add เยอะหลายคนนะคะโปร599มีอะไรบ้างเพิ่มมาทุกอย่างอย่างละหนึ่งค่ะ น้ำยำน้ำตำปลาร้าแบบผัดปลาร้าแบบไม่ผัด โอ้โห อร่อยมาก โอเคไปย้อนดูวิดีโอนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้แม่ค้าขออนุญาตไปตอบ LINE แอดก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ แซ่บมาก